ฮะ
เร็ว
เจ้าเป็น
เก็บไม่หมดแล้วมัน มันก็ออกมาใหม่เนี่ย
ไป
จากป่า
เดินเล่นแถวนี้ไป
เขาเลี้ยงอันนี้ดอกอะไรเขาเรียกดอกจอกใช่ไหมคะ
โอ้ยนี่อีกตัวหนึ่งพี่จุ๋ม
คะ
เต็มเลย
หอยทากทุกคน คืนนี้ดับสบาย
เขา
ออกกำลังกาย
ไปทางไหน
ว่าเก็บหอยทากใช่ไหม
เขาบอก
เร็วๆไปทางไหน
ไปกลับหรือว่าไม่กลับ
วนไปทางไหน
อ๋อทางนี้
ฮะ
ทางนี้
ที่ของคุณพี่ทั้งหมดในวง
มันกำลังกลับ
รอจัง คุณ
ผมส่องไฟให้หน่อย
พี่ก็เขี่ยเลย
ก็จะได้หิ้วมันไงเหมือนตะเกียบ
เร็วๆ
นี่ไงทำอยู่อุ้ยน้องดิ้น
หล่น
มันจะไปโหลดได้ยังไงเล่า
วิได้แล้วทุกคน
อย่าสูง
ได้แล้ว
ลองไป
พี่พี่จับมันลงน้ำอ่ะ
ดิน จับลงน้ำเลยมันเป็นดิน
ไปทุกคน ตาวิ่งได้เหงื่อยังทุกคน
เหมือนไม่เห็นออกเลยพี่จุ๋ม